ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมวดพืชอาหารสัตว์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะมาแนะนำพืชอาหารสัตว์ให้เพื่อนๆได้รู้จัก ในรายวิชา 137403 การผลิตโคเนื้อและกระบือค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำความรู้จักกับพืชอาหารสัตว์ เรามารู้จักคำว่าพืชอาหารสัตว์ก่อนนะคะ พืชอาหารสัตว์คือพืชชนิดต่างๆ ที่สัตว์สามารถกินแล้วไม่เกิดโทษต่อสัตว์ โดยจะกล่าวถึงหญ้าพืชอาหารสัตว์ และถั่วพืชอาหารสัตว์ค่ะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
พืชอาหารสัตว์ชนิดแรกนะคะ คือหญ้าลูซี่ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าบาชิเลียลูซิเซนซีดเป็นหญ้าพื้นเมืองของแอฟริกา นำเข้ามาในไทยจากประเทศออสเตรเลีย เป็นหญ้าอายุหลายปี ลักษณะของหญ้าลูซี่จะมีเหง้า ลำต้นจะตรง แข็งแล้วก็ไม่มีขนนะคะ ลำต้นจะตั้งและทอดเอนไปตามผิวดิน ส่วนใบจะมีขนทั้งสองด้าน เมื่อกำดูแล้วจะรู้สึกนุ่มคล้ายกับกำมะหยี่ ช่อดอกของหญ้าลูซี่จะมีลักษณะเป็นแบบราซีมนะคะ เปอร์เซ็นต์ CP อยู่ที่ 10-13%การเพาะปลูกจะใช้เมล็ดในการเพาะปลูก และเหมาะสำหรับการทำทุ่งหญ้าค่ะ
ครับเรามาทำความรู้จักกับหญ้าพืชอาหารสัตว์ชนิดที่ 2 กันเลยนะครับ ก็คือหญ้ากินนีสีม่วง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Panicum maximum เป็นหญ้าพื้นเมืองของทวีปแอฟริกาขึ้นอยู่ทั่วไป ลักษณะลำต้นตั้งตรง ใบเรียวยาว ช่อดอกเป็นแบบพานิเคิล เป็นพืชที่ ทนทานต่อความแห้งแล้ง มีอายุหลายปี และมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนประมาณ 4-14%ครับ
ค่ะสำหรับพืชอาหารสัตว์ชนิดที่ 3 ก็คือหญ้าเนเปียค่ะหญ้าเนเปียเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับอ้อย มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Pennisetum purpureum ค่ะ ซึ่งสมัยก่อนชาวบ้านนิยมนำหญ้าเนเปียใช้เลี้ยงช้างค่ะ มีถิ่นกำเนิดจากแถบแอฟริกา มีลำต้นที่ใหญ่และเจริญเติบโตเร็ว จึงได้เป็นจุดสนใจของกรมปศุสัตว์ ได้นำมาพัฒนาเป็นพืชอาหารสัตว์ และปรับปรุงจนได้สายพันธุ์ที่ดี นั่นก็คือพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่งค่ะ พันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่งข้อดีคือขนน้อย เจริญเติบโตได้ดีในดินที่หลากหลาย เก็บเกี่ยวง่าย แต่ก็มีข้อเสียค่ะ คือไม่ทนต่อสภาวะที่มีน้ำท่วมขัง และการเหยียบย่ำของสัตว์ค่ะ การขยายพันธุ์ก็คือใช้ท่อนพันธุ์ และมีระดับโปรตีนอยู่ที่ 4-10% ค่ะ จึงได้นำมาเลี้ยงโคกระบือในรูปแบบที่เป็นหญ้าสดหรือหญ้าหมัก แต่ไม่นิยมทำในรูปแบบที่เป็นหญ้าแห้งค่ะ นอกจากหญ้าเนเปียจะนำมาเป็นพืชของอาหารของสัตว์แล้ว ยังสามารถนำไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับพืชอาหารสัตว์ชนิดที่ 4 ที่จะมาแนะนำให้รู้จักด้วยกันนะคะ ก็คือพืชอาหารสัตว์ตระกูลถั่วนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าถั่วท่าพระไซโลนะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Stylosanthes guineensis นะคะ ซึ่ง Stylosanthes จะมีลักษณะใบที่เป็นใบแบบ trifoliate นะคะ ก็คือจะมี 3 ใบย่อยนะคะ ซึ่งใบตรงกลางจะมีขนาดยาวที่สุดนะคะ และสำหรับดอกจะมีดอกเป็นดอกพุ่มมีขนสีเหลืองนะคะลำต้นจะเป็นลำต้นค่อนข้างแข็ง มีขนบริเวณลำต้นนะคะ แล้วก็สำหรับเปอร์เซ็นต์โปรตีนจะอยู่ที่ 14-18% นะคะ และสำหรับถั่วท่าพระไซโลคะจะเป็นถั่วที่มีลักษณะคล้ายกันกับถั่วโวลาโนนะคะ ซึ่งเป็นถั่วตระกูล Stylosanthes เหมือนกันนะคะ ข้อสังเกตระหว่างถั่วท่าพระไซโลและถั่วฮามาต้านะคะ ก็คือสังเกตตรงบริเวณสังเกตตรงใบนะคะสำหรับถั่วท่าพระไซโลจะมีก้านชูใบตรงบริเวณใบย่อยนะคะ แต่สำหรับถั่วฮามาต้าจะไม่มีก้านชูใบตรงส่วนนี้ค่ะ
พืชอาหารสัตว์ชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นคือถั่วฮามาต้านะคะ ถั่วฮามาต้ามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Stylosanthes hamata นะคะ ซึ่งเป็นพืชพื้นบ้านของ อเมริกาเหนือนะคะ ซึ่งอเมริกาเหนือเราจะพบได้ในแถบรัฐฟลอริดานะคะ แล้วก็อเมริกาใต้เราจะพบได้ในทะเลแคริบเบียนนะคะ ซึ่งประเทศไทยได้นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียมาปลูกนะคะ แล้วก็ลักษณะของถั่วฮามาต้าลำต้นนะคะ จะเป็นลำต้นเรียวยาวเรียบนะคะ แล้วก็มีขนสีขาวนะคะ ลักษณะใบจะเป็นใบแบบ trifoliate นะคะ trifoliate ก็คือจะมี3ใบย่อยนะคะ3ใบย่อยก็คือเรียวยาวนะคะ แล้วก็มีขนเล็กน้อย แล้วก็มีหูใบนะคะ มีหูใบ หูใบก็เป็นคล้ายๆกับใบนะคะ แล้วก็ลักษณะของช่อดอกจะเป็นช่อดอกแบบสไปค์นะคะ ก็คือเป็นคล้ายๆกับรูปไข่นะคะ แล้วก็ดอกจะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็โปรตีนของถั่วฮามาต้าจะอยู่ที่ 17-18% นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะ กับคำศัพท์น่ารู้ค่ะ มาฟังคำแรกกันเลยนะคะ
Grassland.
Grassland Grassland ทุ่งหญ้าค่ะ คำที่สองนะคะ
Gramineae.
Gramineae Gramineae พืชตระกูลหญ้าค่ะ คำที่สามนะคะ
Leguminosae.
Leguminosae Leguminosae พืชตระกูลถั่วค่ะ คำที่สี่นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Forage crops.
Forage crops Forage crops พืชอาหารสัตว์ค่ะ คำที่ห้านะคะ
Pasture crops.
Pasture crop Pasture crop พืชอาหารสัตว์ หญ้าและถั่วที่เหมาะทำเป็นทุ่งหญ้าถาวรค่ะ บาย